คือเรื่องความไม่โปร่งใสหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางมูลนิธิเนี่ยจะต้องชี้แจง
สอง
แต่จริงๆแล้วการกระทำการทำงานของกันจอมพลังเนี่ยฉันทราบมาว่านะบางคนเนี่ย ไว้ใจส่วนตัวก็โอนไปให้ส่วนตัวบางคนไว้ใจ ในนามมูลนิธิก็โอนไปที่มูลนิธิเพราะฉะนั้นวิธีการคือคนที่จะตรวจสอบว่ามูลนิธิเนี่ยกระทำการอันถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคหรือไม่เนี่ยก็คือกระทรวงมหาดไทยต้องเป็นผู้ตรวจสอบ
ฮะ
มึงเชื่อกูเหอะ
นักเรียน
ตรวจสอบได้แค่นั้นแหละ
ไปขี่รถ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้บริจาคไม่มีใครประสงค์จะติดใจเอาความ
ไปลองรถ
ตอนนี้ผู้บริจาคก็มีแค่คุณณวัฒน์ ส่วนกรณีของคุณหนุ่มกรรชัยที่เขาบอกว่าโอเคก็ต้องแจ้งมาว่าเขาโอนไปแล้วมีอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าวันนี้เขาแถลงข่าวก็มีการ แถลงข่าวแล้วเป็นไง พอใจการแถลงข่าวไหมล่ะแต่ฉันมีความรู้สึกว่านะ มันก็คือคนมันก็อดใจในการที่จะ สงสัยไม่ได้วันนี้มีนางงามคนหนึ่งเข้าไปยืนถามอ่ะฉันว่านั่นน่ะเป็นข้อความที่สรุปจบแล้ว
ตรง
ข้อความที่คุณนางงามคนนั้นไปยืนถามอ่ะ
เล่น99 คือเล่นป่าไหมตัด
นั่นคือข้อสงสัยในใจประชาชนทั้งปวง
เล่นไหม
หลังจากนี้ก็คงจะไม่ หลังจากนี้เนี่ย คนก็
99
ถ้ายังไม่ได้มีการแก้ไข
ได้เว้ย ไอ้น้อง เล่นไม่ได้
บ้า
ข้อที่39เนี่ยคนจะบริจาคก็คงยาก
เล่นแบบไม่ให้เล่น
ใช่มีนางงามคนหนึ่ง
ไม่ให้เล่นหรอก
สิ่งที่นางงามคนนั้นไปพูด
เพื่อ
ยืนประจันหน้าแล้วก็ถามอ่ะนั่นน่ะมันหมดเปลือกในใจของณวัฒน์หมดเปลือกในใจของน้องรัชนกสสแล้วก็หมดเปลือกในใจ
วัน
ของบรรดาพวก เสื้อส้มแล้ว สิ่งที่เขาอยากจะสอบสงสัยมาตลอดเลยก็คือว่าพฤติการ
เข้ามาแล้ว ไม่อยากเล่นคนเดียว
ที่
ฉันไม่อยากเล่นคนเดียว
อยากให้พี่เต้เล่นคนเดียว
เขาสงสัยว่าเป็นนอมินีของนักการเมืองหรือไม่นั่นแหละ
โอ้
มันก็เลยทำให้สสไอซ์เนี่ย
แล้วเขาเล่น 3 คนละ
เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาแต่ปรากฏว่า แต่ละฝ่ายก็ มีแค่ข้อสงสัยแต่ตอบคำถามได้ทุกอย่าง
เฮ้ยเร็วเข้ามาอีก 5 คนเข้ามา4คนเข้ามากี่คน
แค่นั้นเอง
เข้ามากัน4คนแล้ว เอาเข้ามา3 คน5 5 5 5
Something like that เนาะ เล่าให้พวกเธอฟัง
6 6 6เราเข้ามากี่คนนะ
อ่ะเรื่องต่อไปที่เราควรจะโฟกัสเนี่ยมันคือเรื่องที่ว่าเดี๋ยวเนี่ยรัฐบาลกำลังจะส่งตัวแทนเพื่อที่จะ ทราย ข้อตกลงกับประเทศกัมพูชา
เล่น 4คนเนี่ยนะ
ในการประชุมอาเซียน
โอ้ my god
ทรายข้อตกลงอะไรนั้นเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยคือเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับ ความร่วมมือ ในแบบอาเซียนน่ะ แต่คำถามของดิฉันก็คือเราไปโฟกัสเรื่องนี้ดีกว่าโฟกัสเรื่องนี้ตรงเนี้ยตรงที่ว่าอะไรโฟกัสเรื่องนี้ตรงที่ว่าเดี๋ยวจะมีกระทรวงการต่างประเทศก็ดีกระทรวงกลาโหมก็ดีเนี่ยจะต้องมีการเนี่ยนะประชุมอาเซียนกันแล้วก็จะต้องมีการประชุมเพื่อที่จะ มีตัวแทนประเทศไทยเนี่ยระหว่างนายกประเทศเขากับนายกประเทศเราเสียหนูเนี่ยจะต้องไปจับมือกัน sign contract กันเกี่ยวกับความร่วมมือ ทีนี้คำถามก็คือว่า รัฐบาลเราเนี่ยจะไป sign contract เรื่องความร่วมมือเนี่ยเราได้บ้านหนองจานกลับคืนมาทั้งหมดหรือยังเราได้บ้านหนองยะแก้วกลับคืนมาทั้งหมดหรือยังเราได้ที่ดินที่เขาไปสร้างคาสิโนค่อมหัวกระบาลประชาชนเราอะที่จังหวัดตราดเนี่ยได้คืนกลับมาหมดหรือยังแล้วเราได้เนี่ยปราสาทตาควายกลับคืนมาหรือยังทีนี้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ปราสาทตาควายกลับคืนมา ไม่ได้ทั้งหมดกลับคืนมาในเวลานี้เราจะไปทรายกับเขาเรื่องอะไร ไปทรายสัญญาเรื่องถอนอาวุธหนักโดยเขาถอนเราถอนแล้วถ้าเกิดมึงถอนออกมาส่วนมันขี้โกหกอยู่แล้วถอนหรือไม่ถอนก็ไม่รู้แล้วถ้าเกิดมันตะลึงบี้ตะลุยบี้ขึ้นมามึงจะเอาอาวุธหนักเข้าไปทันไหม
ไม่รู้เลยจำ
เราทำตัวเป็นสุภาพบุรุษจนกระทั่งเขาตีหัวเราจนกระทั่งประชาชนเราตุยเนี่ยจนวันนี้เราได้ที่ดินคืนมาหรือยังได้ดินแดนคืนมาหรือยังถ้าได้คืนมาแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวด้วย
โอเคก็
ถ้าได้คืนมาแล้วก่อนจะไป sign contract อะ ก่อนที่จะเป็น sign สัญญาเนี่ยก่อนที่จะไปจับมือระหว่างนายกเรากับนายกเขาเนี่ย อะไรที่เราได้เปรียบแล้วอะไรที่เราได้แผ่นดินคืนมาแล้วแถลงข่าวด้วยไม่ใช่ว่า มึงจะสร้างภาพกันปลองดองสามัคคีสหประชาชาตินู่นนี่นั่นต่างๆจับมือตามที่คนอื่นเขา guideline มีประเทศอเมริกาประเทศจีนประเทศมาเลเซียนะจับเส้นให้เดินตรงไหนก็เดินตรงนั้นนะอย่างไรก็ตามแต่ปรากฏว่า ตัวเองยังไม่ได้ที่ดินคืนมาเลยยังไม่ได้ดินแดนคืนมาเลยยังไม่ได้อะไรคืนมาเลยแต่เสือกจะไปเดินตามกรอบของสหประชาชาติไม่ใช่เดินตามกรอบของอเมริกาเดินตามกรอบของจีนเดินตามกรอบของมาเลเซียซึ่งเป็นลูกไล่ของประเทศอเมริกา คำถามก็คือว่าอธิปไตยเราอยู่ตรงไหนมึงเอาคืนมาหรือยัง ฮะเรื่องนี้ฝากนายกรัฐมนตรีเนี่ยตอบแล้วก็ฝากนักข่าวถามนายกรัฐมนตรี ดินแดนยังไม่ได้คืนมาเราเสียปราสาทตาควายไปเนี่ยรู้หรือยัง เรารู้หรือยังนายกรู้หรือยัง
มันเป็นการ์ตูน
รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยรู้หรือยังรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยรู้หรือยังว่าเราเนี่ยเสียปราสาทตาควายไปเรารู้หรือยังเสียไปเมื่อวันที่28กรกฎาคมรู้หรือยัง รู้หรือยัง
ออก
ถ้ารู้แล้วเนี่ยเมื่อปราสาทตาควายยังไม่กลับมาเป็นของเราเนี่ยมึงไปยุติ
ของหนู
ไปยุติ ไปยุติ เขียนข้อตกลงยุติยุตินู่นยุตินี่ยุติ เอาอาวุธหนักกลับคืนมาคำถามคือมึงได้ดินแดนกลับคืนมาหรือยังถ้ายุติอะไรต่างๆตอนนี้เท่ากับประเทศเขมรได้ที่ดินเราไปแล้ว4จุด
จะ
โอเคทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้ โปรสบู่แดงนะทุกคน โปรสบู่แดงจ้า199 บาทซื้อ1แถม1โปรสบู่แดง199 บาทซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1โปรสบู่แดงจ้า โปรสบู่แดงซื้อ1แถม1จ้าทุกคน จัดไปเลยจ้า สบู่แดงดร.มัลลิกาเนี่ยซื้อ1แถม1เนี่ยจากราคา289วันนี้จัดโปรลอยกระทงเหลือ199 บาทถ้าจะซื้อก็รีบซื้อจะตุนก็รีบตุนสบู่เนี่ยใช้เวลาได้อีกประมาณ2 ปีครึ่งจะซื้อรีบซื้อจะตุนรีบตุน
อะไรอ่ะ
สบู่แดงดร.มัลลิกาเนี่ยเป็นสบู่แก้ฝ้า เป็นสบู่ล้างหน้าเพื่อจัดการเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ นะ ฝ้ากระจุดด่างดำความหมองความคล้ำนะจัดไปและสบู่แดงดร.มัลลิกาเป็นเซรั่มใครอยากได้เซรั่มสบู่นะคะก็จัดไปที่สบู่แดงดร.มัลลิกาเป็นเซรั่มสบู่ เป็นเซรั่มสบู่ เป็นเซรั่มสบู่จ้ะ โกโก้ตอนนี้มีโปรโกโก้ตอนนี้นะคะ
วันเดียว
ไม่จัดโปรโกโก้ไหม
โกโก้เหลือ390
โปรโกโก้ตอนนี้นะคะจากราคา
ข้าว
จากราคา490จัดโปรนะจ๊ะโปรหน้าโรงงาน
มี flash sale อยู่
flash sale ตอนนี้นะคะโปรหน้าโรงงาน flash sale ตอนนี้นะคะเหลือ1กล่อง390 บาทซื้อ5กล่องแถม1กล่องเหมือนเดิม สำหรับใครอยากจะได้โปรให้รีบนะจ๊ะให้รีบก่อนที่โปรมันจะหมด นะคะโปรเนี่ยมันจะนับเวลาถอยหลังนะคะเพราะว่าเราตั้งโปรอัตโนมัติของ TikTok เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะตำเลยนะคะจัดโปรตอนนี้นะคะทุกคนสำหรับโปรโกโก้นะคะจากราคานะคะ flash sale นะคะโอ้ยมันยังขึ้น490อยู่เลยเนาะ
แต่อีกตะกร้าหนึ่งที่เป็น flash sale
อันไหนอะ อินไว้ขึ้นมาสิ มีตะกร้า flash sale นะทุกคน
ตะกร้าที่เขียนว่า live pack
ไม่มีแม่ไม่เจอ อ๋อเจอแล้ว อ่ะทุกคน ใครเป็นแฟนโกโก้นะคะนอกจากจะเป็นโกโก้ที่อร่อยยังเป็นโกโก้ที่ไม่มีสารอะไรที่เป็นอันตรายไม่มีสารเกี่ยวกับรอนอแต่เป็นโกโก้นำเข้าจากบราซิลและมีสารสกัดในจำนวนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบทางด้านสารสกัดธรรมชาติในการล็อกบล็อก burn สามารถในการที่จะช่วยนะคะดูแลสุขภาพได้เป็นโกโก้อร่อยและดูแลสุขภาพได้ด้วยนะคะล็อกบล็อก burn นะคะสำหรับล็อกบล็อก burn ก็คือมันจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการขับนะคะพวกเผาผลาญนะคะแล้วก็ทำให้นะคะจากพวกประมาณ 2XL 1XL เหลือประมาณสัก XL หรือว่า L หรือว่า M แล้วก็ XS มันชื่อว่า M Gogo XS ดร.มัลลิกาเป็นโกโก้นำเข้าจากประเทศบราซิลโกโก้เนี่ยเป็นสารสกัดเป็นผงโกโก้ที่อร่อยแล้วก็นำเข้านะคะทุกคน จัดไปเลยค่ะ เป็นโกโก้นำเข้าจากบราซิลมันเป็นโกโก้ที่เม็ดใหญ่ๆและมันเป็นโกโก้ที่นะคะเป็นระดับต้นๆของโลกแล้วโกโก้ตัวนี้คือจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความจำ สมองดีความจำแล้วก็การบำรุงสมองโกโก้มันบำรุงสมองอยู่แล้วนะคะแล้วโกโก้มันจะทำให้อิ่มนานนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ความอิ่มนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอิ่มยาวประมาณ 8-9 ชั่วโมงถ้าเกิดคุณเนี่ยทานโกโก้ XS ของดร.มัลลิกานะคะในก่อนมื้ออาหารแต่ละมื้อ คุณใช้ประมาณ6กล่องนะคะคุณจาก 2XL ก็จะเหลือแค่ L จาก L ก็จะเหลือแค่ XS แล้วโกโก้เนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะยังรับแขกบ้านแขกเมืองในบ้านได้ด้วยนะคะต่อไปเวลาคุณเนี่ยมีแขกมาบ้านเนี่ยตัวนี้ปลอดภัยไม่มีสารสกัดอะไรที่เป็นอันตรายนะคะนอกจากโกโก้แล้วก็สารสกัดที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายซึ่งมาจากธรรมชาติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส้มแขกถั่วขาวคาซิทีนนะคะแล้วก็ตัว กระบองเพชรที่จะช่วยระบายเบาๆนะคะแล้วก็ ทับทิมนะคะแล้วก็กาแฟดิบนะคะแล้วก็ชาเขียวนี่แหละสารสกัดที่มัน เป็นหมวดของการเผาผลาญนะคะทุกคน เผาผลาญการเผาผลาญมันเป็นยังไงก็คือบางทีเราอายุพอสมควรเนี่ยไอกระบวนการเผาผลาญของร่างกายเราไม่ดีเท่าวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องทานอะไรเข้าไปเพื่อให้เกิดการกระตุ้นการเผาผลาญเพราะฉะนั้น M Gogo XS ดร.มัลลิกาตอบโจทย์ก็จะดูแลคุณได้ จัดไปเลยนะคะทุกคน